ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อันนี้ร้านอะไรทิพย์
ไม่รู้จำไม่ได้
ส้มตำไก่ย่างวัดเป้ง นี่เราไม่ได้มากินกันนานแล้วนะ จนที่บ้านจำไม่ได้ มาอีกทีก็อ๋อ
ไม่เคยจำชื่อ
อะไร
ไม่ได้จำชื่อมาถึงก็นั่งเลย
จำไม่ได้หรอกก็ต้องมารื้อฟื้นนะถึงจะนึกอ๋อร้องอ๋อนะ นี่มาบางแสนกันอีกรอบหนึ่งพาน้องจีนมา ซื้อภารกิจซื้อขนมปังปลาญี่ปุ่น ยังไม่ถึงขนมปังปลาญี่ปุ่นเลยเมื่อกี้ไปแวะหนองมนมาแล้ว น่าทางจะจุกพุงโตก่อน <laughs> นะวันนี้ลองท้องกันด้วยอาหารอีสานก่อน รออะไรกันอยู่จ๊ะ สั่งอะไรไปบ้าง
ขนมปอมีไส้ถั่วแดงกับคัสตาร์ดแล้วก็มัทฉะ
มัทฉะลาเต้
อือหือ เอา
พี่จีน
พี่จีนเอาใหม่เอาใหม่ พี่จีนเอาใหม่ <laughs> มองไม่เห็นหรอก เอาไกลหน่อยลงไปเออ
อันนี้มาสั่งขนมปลาญี่ปุ่นของพี่จีนเขานะ กินพร้อมกับมัทฉะ
อืมพี่จีนเขาอยาก
<laughs> ใช่ไหมพี่จีน มาถึงร้านแล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้โหร้านก็น่ารักดีเนาะ
<laughs> วันนี้ก็กลับมาที่ร้านนี้อีกทีหนึ่งแล้วเนี่ยฮะ โนมิสุกิสุกี้ราเมง พาพี่จีนมา ว่าไงจ๊ะ
ไม่ว่าไง
ใส่หน้ากากสิ
เอ้า อ๋ออ่านรู้เสร็จแล้วใส่หน้ากาก
ปลาญี่ปุ่นกับมัทฉะนะจ๊ะ พี่จีนก็ใฝ่ฝันจะมาญี่ปุ่นก็มาแล้ว
แม่สั่งแบบแป้งกรอบนะไม่เอาแป้งนุ่มนะแป้งกรอบ
พี่จีนใฝ่ฝันว่าจะมาญี่ปุ่นก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ
อร่อย
คุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมครับ พูดสักคำสิครับ ไอโจมาจิ
เซมากุเตะนะ
โอ้ย
เตะใครอ่ะ
ไม่ใช่
เซมากุเตะนะ <laughs>
เตะกูเหรอ มองหน้าซะไอ้สัส
เซมากุเตะนะ
เซมาโดนกูเตะนะ แดดอย่างแรงครับใครมาช่วงบ่ายนี่ก็สุดยอดเลย
น่องจะไหม้แล้วนะ
เขามีร่มให้ไหนใช่ไหม
ก็นี่ไง <chuckles> มีอยู่สองทาง
เขามีร่มสองอันใครมาก่อนก็ได้ก่อน
เออ <chuckles> 80
โห
มัทฉะแบบพรีเมียม
แม่สั่งกรอบหรือนุ่ม
กรอบ
ก็คือ80
เออกรอบ
ถ้านุ่ม 60
อ่าฮะกรอบมันจะอร่อยกว่า แล้วก็ ถ้ามัทฉะชงกับน้ำเปล่าเฉยๆอ่ะแก้วละ70แต่ถ้ามัทฉะลาเต้อะจะเป็น90
อ่าฮะ แล้วของพี่จีน
ลาเต้จ้ะ ถ้าเป็นแบบว่าพรีเมียมก็130
จัดท็อปเลยนะ จัดท็อปเลยนะจ๊ะ วัยรุ่นไม่กลัวแดดจ้ะ
ใครว่าไม่กลัว
ไม่ใครว่าไม่กลัว
อ่ะไปหนูอ่ะถือ
จะไปนั่งเหรอมีที่นั่งเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะถือหันไปหาพ่อ
ไม่เอาถ่ายคืนเข้าไปไหมล่ะแล้วออกเลย ไปกินริมทะเลไหมล่ะ
ไม่รู้ดิ
ตรงนี้มันร้อน ไปนั่งกินริมทะเลเอาถาดคืนแล้วไหม อ่ะหยิบของออกมาเลย
มีโต๊ะนั่งเปล่า
ไปนั่งดิไปพ่อก็ไปถ่ายรูปลูกไป
ไม่มีอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ เพื่อพ่อเลยนะเนี่ย
เพราะเรามากินกันตอนบ่าย แม่ก็เลยต้องทำอย่างนี้
4 โมงแล้วนะ
เพื่อลูกสาวเนี่ย
เอาพ่อชิมดิ
เอาสั่งมาสองอันเหรอ อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมคะลูก มาป้อนพ่อหน่อยสิ
อันไหนชิมมา
อร่อยไหมคะ อืม กินไปก็ฟังเพลงญี่ปุ่นไป นี่บ้านเราเรียกว่าเราอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่ไหมจีน เหมือนเราอยู่ เจแปนจริงๆเลยนะจ๊ะ พนักงานถือร่ม
ยันวาง ยันวางต้องกินข้าว แสบผิวเลยเนาะ อีกนิดนึงก็จะ5 โมงแล้วนะ จะต้องเอาคนพิการมา วอนวอน ร้านวอน ร้านวอน
ตรงนี้ต้นไม้เยอะนะร่มหน่อย
อ่าฮะ
มีกำแพงให้หลบนอนหลบกันเป็นแถวนะ
อ่า ฮะ โอ้แก๊งนี้ก็สบายเลยเนาะใกล้ห้องน้ำดูดิ
คนฉลาดนะ เขาก็ต้องแบบ
อ้าวไม่ใช้ไม่ได้นี่
หยอดเหรียญว่าหยอดเหรียญ
อ๋อไม่ไม่เออ เห็นล็อก
ทางเข้า หมดห้องน้ำเป็นร้อยอะพูดง่าย
เออ อืม
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแหลมแท่นแล้วนะครับ ขับรถออกมาจากบางแสนคนเยอะเหมือนกันรถติดก็เลยวิ่งเข้าเส้นกลางถนนข้าวหลาม โน่นตรงโน้นเป็นเขาสามมุก ช่วงที่ไม่มีโควิดก็จะจัด Walking Street บางแสนนะตรงนี้ของขายของเต็มไปหมดเลย เราเคยมาเดินกันก็มาหาของกินมาดูนู่นนี่นั่น นี่ไม่ได้มานานนะไม่รู้เขาหยุดไปหรือเปล่าน่า
ต้นเตี้ยว่างั้น
จะเปิดเสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุดแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยบางแสนน้ำใสอ่ะตรงนี้น้ำใสอ่ะ อุ้ยมองเห็นน้ำ ข้างใต้เลยอ่ะอุ้ยพี่จีดูปลาเป็นกระจุกเลยดูดิ เหยียบ ระวังโทรศัพท์ตกด้วยเธอ อุ้ยปลาเป็นกระจุกเลยอ่ะดูดิ ร้อนตับแตก
นอนเต็นท์กระโจม
เออ
เต็นท์กระโจม
คือถ้าเจนอะไรมันมีแอร์อะไรพัดลมแอร์ก็ค่อยยังชั่ว
เขาสามมุกข้างซ้าย
เอ้ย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 
ว่าจะขึ้นจริงเหรอเนี่ย
ก็ขึ้นสิจ้าเลี้ยวมาขนาดนี้
อ่ะไปไปไป
หุบเขาแห่งมังกี้ลิง
เนี่ย อุ้ยอุ้ยเดินอยู่นะเดินอยู่นะโอ้ยเดินอยู่ไม่ระวัง
ดูนั่งกันนั่งกันนี่นี่นี่ เธอ
เนี่ยโอ้โห
ดูดิ โอ้ยดูลูกเล็กลูกเล็กตัวกระจิ๋วหลิว น่ากลัวจังนั่งอย่างเงี้ย แม่คุณ โอ้ยผลไม้เต็มเลย
เมื่อกี้คนไปเยอะคือเขาสามมุกใช่ป่ะ
แล้วอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันพ่อ
นี่คือมังกี้ฮิลไง
อ๋อเหรอ
ไม่รู้นี่ก็ขึ้นมามั่วเนี่ยเขตทหารบอกไม่รู้เนี่ย
อ้าว
เออ
เออ ก็ไม่เห็นมีตรงวิวนี้สวยนะเอาจริง
อ้าว
อืมพ่อระวังเนี่ยแป๊กแป๊กแป๊กเห็นไหมพ่อมันก็ยังอยู่นะ เสียงอะเนาะว่าไหม ระวังระวังมีรถ ว้า อืมมังกี้เพียบเลย เออตรงเนี้ย ตรงนี้
ที่นี่ที่ไหนจ๊ะ น้องที่นี่ที่ไหน
อืม อะไร
อยู่ที่ไหน
สะพานชลมาก
อุดรวิถีเหรอ จตุรมุขเหรอ จตุรทิศ อันนี้ก็เป็นเวลาแดดร่มลมตดเอ้ยลมตกนะครับไม่ใช่ลมตด
เฮ้ยพ่อนี่คือ6 โมงแล้วนะ
เหรอ อ้าวพระอาทิตย์ทำไมยังไม่กลับบ้านล่ะครับ6 โมงแล้วครับโอ้โห เราก็ ดื่ม น้ำอัมพันเบาๆเด็กคนนี้ก็กำลังจะนอน หลังจากอิ่มแล้ว ปกติเราก็จะชอบขี่มอไซค์มากันนะ วันนี้พาน้องจีนมาด้วย เราก็เลย ต้องเอารถเก๋งมา ก็มีชุดปิกนิกเก้าอี้เล็กๆน้อยๆนั่งจิบน้ำ เก๊กฮวย ชอบไหมจ๊ะ ชอบมาตรงนี้เหรอจ๊ะ <laughs> ดูหน้าคนได้เที่ยว คนชอบวิว ขาดทะเลไม่ได้เหรอจ๊ะ <laughs> จ๊ะ ไอ้ยัดแค่ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่แม่6 นาฬิกาใช่ไหม
6:05
โอ้6:05แล้วพระอาทิตย์ยังไม่กลับบ้านเลยนะ สวยงามนะฟ้ายามเย็นนะดูไม่เบื่อนะ เมื่อกี้20 นาทีให้ก่อนหน้านะแดดแรงนะ แดด5 โมงแรงมากเลยนี่ตอนนี้แดดอ่อนแล้วเนี่ยเราสู้แดดแล้วนะโอ้เมื่อกี้สุดยอดเลย อะไรกันเนี่ย สวยนะแสงกำลังสวยเรื่อยๆนะ แสงมันจะเปลี่ยนไปทุก5 นาที แสงยามเย็นเนี่ยตอนนี้เริ่มเป็น สีฉ่ำๆนะบานเย็น วันนี้ลมไม่ค่อยเท่าไหร่นะบางแก้วได้ นี่ทำหน้าหน่อยสิ ทำหน้าหน่อยสิ
อะไร เอ้ยพ่อทริปนี้พาลูกมาเที่ยว อะไรพ่อเนี่ย
เออ อ้าวคนขับก็ต้องใช้น้ำมันสิ เติมน้ำมันคนขับ
ขับเลาะมาเรื่อยๆ หัวโค้งนู่นน่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ตก
กำลังจะรับขอบฟ้าแล้ว แสงจะไม่มีแล้ว อันนี้ก็เป็นแสงสุดท้ายนะ กับเรือที่กำลังจะเข้าฝั่งของชาวประมง ไปเก็บอวนเก็บปลาอะไรหอยต่างๆที่ได้ไปวางไว้ เป็นวิถีชีวิต จากเริ่มต้นวันจนถึงสุดท้ายของวันนะ นี่ก็เป็นความงดงามของชีวิต โอเค เราก็ จะจบทริปที่พาน้องจีนไป กินอาหาร ขนมปังปลาญี่ปุ่นที่เขาอยากจะไปไอ้ร้าน ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นที่บางแสนนะ มันก็เป็นแลนด์มาร์คเป็น จุดที่คน มาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปกันมาเช็คอินมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ที่ประจำของเราสะพานชลมารค ริมทะเลของชลบุรีก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ทุกๆคนนะ ก็ถือว่าได้ประโยชน์มาก เราก็จะปิดทริปนี้กันด้วยภาพนี้นะ เจอกันใหม่ทริปหน้า ไปไหนกันต่อจะไปเที่ยวอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับติดตามกันต่อไปสวัสดีครับ